สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเล็กอลาวนะครับผมโอ้
สวัสดีคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม
ับสวัสดีเจ้าสำนักครับ
วัน
ได้เจอกันสักที
ได้เจอกันสักทีนะฮะวันนี้ผมจะมากดเจ้าไซไฟนี่คือ ไซไฟรุ่นเล็ก
ไฟไฟลูก
ลูกเป็นรุ่นโอ้โหรุ่นลูกของเขา
รุ่นลูกรุ่นลูกตัวแม่ตัวแม่เขาจะเป็นสามหลอดแล้วมีแบบ
เหมือนเราทดลอง
หลอดทดลองน้ำเดือดตัวเดือดกดตัวนี้เครื่องใหญ่ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เครื่องใหญ่
ลูกแต่ว่าพก ฮีทมาด้วยตัวฮีทตัว warm
คือเราถ้าเราไม่ใส่ตัว warm เนี่ยแล้วก็ warm กระบอกน้ำร้อนปกติก็ได้
ใช่ด้วยน้ำร้อนใช่ใช่ใช่
เยี่ยมไปเลย
น่าหนุกไหมน่าหนุกไหม
น่าสนุกแน่นอนผมต้องกดเลยดีกว่าวันนี้เราใช้บาสเกตเป็น58 mm ก็คือใส่ได้
ได้ ใช่ 58
ตัวเลยนะว่าง่าย
ได้เลยได้เลย
จะเอาของรามามาใส่ยังได้เลยนะ
ใช่
ไม่เป็นเล่น
อันนี้ตัวรามาตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ใช่ GS3 ก็ใส่ได้
อ๋อพอดีเลยอ่ะ
จะเอาแฟร์มาเหรอ ก็ได้ อันนี้ของแฟร์ด้วย ได้หมดเลย เยี่ยม
เข้าเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
อืม
กดกันเลยดีกว่าครับผม
ตัวไหน
นี่ตัวนี้
เมล็ด
เมล็ดคอสตาริกาโพซานนะครับตัวนี้มันเหมือนจะขิงกันนะ
อืมสามตัวเลย
กดด้วยแฟร์ไปแล้ว Alarm แล้วมาตัวนี้
20 กรัมเท่าแฟร์เลย
เท่ากันก็คือ
เบอร์หมดใช่ไหมฮะ
เบอร์เดียวกันเลย
เอาเบอร์เดียวกันมา
แต่จะมีแค่อันเดียวก็คือตัว Alarm ไม่ใช่เบอร์เดียวกันเพราะว่ามันคนละบาสเกตแต่เนี่ยผมจะเอาบาสเกตของที่ผมจะกดกาแฟมาใส่กับตัวนี้เลยก็เลยต้องใช้เบอร์เดียวกันเลยผมจะกดโปรไฟล์เดียวกับแฟร์ด้วยสแตนของผมนี่
อืม อุ้ยตัวนี้แบบ กลิ่นพุ่งมาก กุหลาบมาเป็นทุ่ง
กุหลาบนะ ผมดูรายการเขาจะมีคำเด็ดของเขาอยู่เหมือนกันนะ
อะไรนะ
หอมหอมหอม
หอม
หอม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  แต่เนี่ยหอมจริงหรือเปล่านะดูซิ
อืม
หอม
หอ
หอม
ม อืมหอมพุ่งมาก
ใช่ไหม ผมต้องการตัวนี้ผมต้องการตัวนี้แหละ โอเคผมจะใช้ บาสเกต IMS ที่ผมชอบชื่นชอบนะ
ของเล่นน่ารักอ่ะ
โอ้
อืม นี่
ผมมีความสุขในการทำกาแฟมากเลยครับผม
อ๋อนี่ตัวนี้
ยิ่งทำผมยิ่งมีความสุข
น่าสวย
เฮ้อ อ๋อ น้ำก็ร้อนพร้อมแล้วเครื่องก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับไฟจะไม่ดูดผมใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ดูดครับ
ดูดไม่ดูดก็คืออยู่ที่สายดินร้านผมเองเลย เอาบอกก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Oka Cafe นะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ครั้งแรกกับมัน อ่ะเราต้องใช้อะไรบ้างปกติแล้วก็คือต้องมีตรงนี้อยู่แล้ว
ได้ลองได้ลองได้
20 กาแฟ 20 ออก 40 ml ครับผม
ใช่ครับ
ratio 1:2 นั่นเองเป็น double shot นะครับผม คนไทยชอบกินเข้มๆอ่ะ10 ล้อถูกหวย
เดี๋ยวเราใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่นะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นคั่วแค่เป็นคั่วอ่อน 98 98ถ้าสมมติผมเทน้ำลงไปเลยน้ำจะโดนกาแฟเลยไหมตอนนี้
98 ไม่ครับ
มันปิดวาล์วอยู่
จนกว่ามันจะดึงขึ้นมา
อ๋อ
พอดึงตัววาล์วขึ้นมา
ตอนนี้คือปิดวาล์วอยู่
ใช่ตัววาล์วปิดอยู่ครับ เทได้เลยครับ
ต้องมาลองก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องเก่าผมจะใส่
ใช่
puck screen ด้วยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ ซับเลยนะ ขีดนะครับ
ใช่
อ๋อแค่นี้
ได้ครับ ยกขึ้น ยกขึ้นน้ำมันก็จะไหลลงไปนี่ไง
เหมือนกาแฟเลยนะจุดเลยนะจุดเลยนะ
สุดเลยครับเนี่ยแหละ
โอเค
ได้ครับ
อ่ะเราเล่นโปรไฟล์เดียวกันนะ
ลองเลยครับ
โอ้ยปวดว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องหาว่าต้องใส่ puck screen แล้วแหละทั้งนั้นนะ
หลวมนะ
หลวมหน่อย
ยังหลวมไปหลวมไป
ได้ เดี๋ยวไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทดลองกัน โอเค ผมเข้าใจ feel แล้วอ่ะ take 2ได้เลยครับผม แล้วไม่ใช่อะไร ใส่ touch screen Flair ด้วย นี่ มาดูช็อตกัน เอาละครับผมดูดิแค่ใส่ touch screen นะ
ต้องเอานี้ไป
แค่ใส่ touch screen แต่ก็เคยลองเทแล้วใช่ไหมครับถอดออกมาแล้วลองเทน้ำไหลไหม
ถอดออก
ถอดเลยเนี่ยก็เช็คดูว่าถอดไม่ไหลแน่นอน
ไม่ไหลไม่ไหล ไม่ไหลเจ้าสำนักโอกาสนี่
แหลกซะ รู้สึกถึงความพรีเมียม มา เข้ามาเลยครับผม เอาแล้วนะผมจะเล่นโปรไฟล์สแตร์ผมดูนะ นะได้
อันนี้ท่าเดียวกับท่ากดแฟร์ป่ะครับเนี่ย
ใช่
เอียงนิดหน่อย
รู้สึกว่าจะกดง่ายกว่าแล้วเปล่าเนี่ย
ต้องทิ้งน้ำหนักไว้ที่ไหนนะที่ไหล่
ฝั่งซ้ายเป็นตัว control ฝั่งขวา
โอ้
ก็ control บังคับได้อีกทีนึงอุ้ยได้หลากหลายมาเรียนกันนะครับผม
โหกี่บาร์ครับเนี่ย
ตอนนี้แล่นไปที่7บาร์ครับผม
7 บาร์
แล้วก็แล่นไปที่8ครับผมผมเล่นโปรไฟล์
โอ
stair ในตำนานของผมแล้วก็9ครับผมและก็จบที่10บาร์ครับ40
้ โห
ml จบพอดี
40 ml
Perfect shot ครับ
ว้าว
บอกเลยอันนี้ แดกซะ ได้แล้วอันเนี้ย
ลงก่อนครับ หอมโคตรหอม หอมมาก
หอมหอมหอม ต้องอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้หอมจริงนี่หอมจริง
หอม
ไม่ได้อวยอันนี้ดีจริง คนกดเก่งเลยล่ะ
เออ
มากินกันเข้ามาดู
พร้อมจะแดกแล้วครับ
พร้อมจะแดกกันแล้วมา ก็เช่นเดิมนะครับผมจะใช้ที่อัตราส่วน น้ำ100
อืม
กาแฟ40
อืมน้ำแข็งประมาณ
ถูต้องน้ำหนักน้ำแข็งแล้วไหมเนี่ย160ครับผมกรัม
ถ้าขนาดแก้วเท่าไหร่นะ
ถ้าสมมติว่าเสิร์ฟที่ร้านให้ผม
16 กรัมไม่16ออน
ของผมใช้12 ออน
อ๋อ12ออน
ไม่เน้นที่ปริมาณเน้นอร่อย
อืม
อัตราส่วนเน้นที่อัตราส่วนมาทุกคนเอาแก้วมา
ไปครับล้างก่อนล้างก่อน นี่
คอสตาริกาโมซาร์ทครับผม แดกซะ
จะได้แดกแล้วครับ
นี่มีคนนึง พี่อ้อ Easy Peso เอาเปิดหน้าโชว์แฟนๆหน่อยนี่หล่อไหม
อืม
แต่มันจะติดโควิดแล้ววันนี้ ยังไงหนักหน่วงไหม ของแท้
จีจาดฟุ้งฟิงเลย
จี๊ดจ๊าดเลยใช่ไหม นี่เราดูการฝัดน้ำใกล้ๆตรงนี้เลยครับนี่กดทีเดียวก็อยู่แล้วนะ ร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วด้วยดูข้างใน
เออ
เอ้ย เอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ทำอะไรลงไปเนี่ย เจคอฟฟี่อย่าเพิ่งว่าผมนะครับผมเล่นได้ทุกเครื่อง เป็นไงครับพี่อ้ออเล็ก
อะไรได้ใช่ไหม
ผมจะไม่ตัดสินดีกว่า เออว่ะ เออว่ะอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย มามา มาพบเปรี้ยวหวาน
ซับซ่านดีนะฮะ ไม่สนุกดีกว่า ไปหาแดกเอง อยากแดกแดกได้ที่ไหนครับผม
ตามบูธเลยถ้าเจอเล็กลาวนี่ที่นี่เลย
ตามบูธเลย ถ้าเจอเล็กเราที่นี่เลยหรือว่าจะตั้งไว้ที่นี่ตลอดเลยก็ได้นะ
เออ ไม่แน่นะ
เอ้ย
เออ
อาจจะมาดีลกันในอนาคต วันนี้เลย
ขอ feeling ขอ feeling บทหน่อยไอ้ยขอ feeling กดหน่อย
เอากดนะ โอ้โห ขอบคุณมากครับไว้เจอกัน